สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกแล้วกับผมอุ่นภาคภูมิครับกับบรรยากาศการจับแจกรางวัลครับลุ้นรวยลุ้นทองกันทุกสัปดาห์ฮะกับแคมเปญยิ่งใหญ่ประจำปีครับท้าไม่ทิ้งกับกาแฟเขาช่องครับติดต่อกันเป็นสัปดาห์ที่สิบสี่แล้วประจำวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมนะครับรางวัลของเราเป็นทองคำมูลค่า หกพัน บาท หก รางวัลต่อสัปดาห์รวมทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสองสัปดาห์ถ้าทีมที่คุณโหวตมาเป็นผู้ชนะคุณมีสิทธิ์ลุ้นรับสร้อยคอทองคำรวมมูลค่า หกแสน บาทเลยครับรวมทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยทั้งแคมเปญเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบสามรางวัลนะครับรวมทองคำทั้งแคมเปญมูลค่า หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทครับผู้จับรางวัลในวันนี้ครับเป็นผู้ท้าจากทีมพี่ตุ๊กกี้พี่บูบูครับน้องปอมพัชรพลชาโช
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ติสวัสดีน้องปอมครับ
สวัสดีครับเฮ้ย
โก้ ย โอ้โหมาแล้วครับเยอะแยะมากมายครับโอ้โห ไป
จะไม่ติดเลย
เอ๊ะมาแล้วมาแล้วครับ เออโอ้โหซองเยอะมากครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้าวไม่ได้ไม่ได้
แล้วนะครับหกผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่สิบสี่นะครับแสดงความยินดีด้วยนะฮะ
ไปครับ
ส่งได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงสามธันวาคมนะครับถ้าไม่ทิ้ง
กับกาแฟเข้าช่องครับ
เย้
เย้